นุ Publishing House ขอเสนอ ภาพยนตร์เสียงจากนิยายเรื่อง The World เพราะโลกนี้มีนายเพียงคนเดียว นิยายเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน โดยมีการพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลก ผู้เขียนได้ทำการศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์มาอย่างละเอียดถึงหนึ่งปีเต็ม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่มีการบิดเบือนความจริงใดๆทางประวัติศาสตร์แม้แต่จุดเดียว ในเนื้อหาจะมีทั้งคำราชาศัพท์และคำหยาบอยู่บางส่วน โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง และนิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปบทที่ สิบเก้า ลิศมีความสุขที่สุดในโลก รถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าศูนย์สาม คันหรูของสตายุมารับชลิตตั้งแต่ยังไม่ถึงตีห้า แต่ชลิตตื่นนอนก่อนหน้านั้นนาน เพราะทั้งเตรียมตัวไปเที่ยวและเตรียมสิ่งต่างๆให้แม่ในช่วงที่เขาไม่อยู่เป็นเวลาสองวันหนึ่งคืน แม้สตายุจะบอกว่าให้พศินมาคอยดูแลจิตตาให้ด้วย ชลิตก็ยังไม่ยอมวางใจอยู่ดี ก่อนจะออกจากบ้านก็ยังกำชับแม่ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ให้แม่ปิดบ้านปิดประตูหน้าต่างดีๆ จนจิตตาต้องกำชับว่าไม่ต้องเป็นห่วง ชลิตจึงสามารถขึ้นรถได้เมื่อรถเคลื่อนที่สตายุก็เอ่ยบอกพร้อมด้วยรอยยิ้ม
สุขสันต์วันเกิดนะ อืม ขอบคุณครับ
รถยนต์แล่นไปตามถนนพหลโยธิน มุ่งหน้าลงใต้ พร้อมกับความเบิกบานใจของทั้งสองคน ด้านสตายุนั้นดีใจที่วันนี้ชลิตยอมมากับเขา เพราะอย่างน้อยๆมันก็เหมือนเป็นความหวังว่าสิ่งที่เขาสารภาพกับชลิตเมื่อหลายวันก่อนนั้น น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีส่วนชลิตนั้นก็รู้สึกว่าวันเกิดนี้มีความพิเศษบางประการอบอวลอยู่ไม่น้อย
ถ้าลิศง่วงหลับก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ปลุกเอง
อืม ไม่เป็นไรครับ ลิศอยากอยู่เป็นเพื่อนพี่ยุ
ชลิตยิ้มแป้นแต่ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงก็เผลอหลับอยู่บนเบาะที่นั่งข้างๆคนขับ สตายุหัวเราะน้อยๆอย่างเอ็นดู ชลิตเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งช่วงสายถึงตื่นตลอด จนเกือบเที่ยงรถยนต์ของสตายุก็มาจอดอยู่ริมชายหาดแห่งหนึ่ง เมื่อรถจอดชลิตก็กระโดดผุงลงจากรถดวงตาลุกวาวด้วยความตื่นเต้น
ทะเล
นี่เป็นครั้งแรกที่ชลิตมาเที่ยวทะเลแสงแดดตกกระทบผืนน้ำเม็ดทรายบนชายหาดและกลิ่นเค็มของทะเล แต่เหมือนนี่จะยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่สตายุต้องการ หลังจากที่หาข้าวเที่ยงง่ายๆกินกันแล้วสตายุก็ไปว่าจ้างเรือลำหนึ่ง หัวเรือแล่นพุ่งไปยังผืนมหาสมุทร ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงจึงมาหยุดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง
ที่นี่ที่ไหนเหรอครับ
ไม่บอกหรอก
สตายุแกล้งชลิตมองไปรอบๆยังไม่ก้าวลงจากเรือ
ลงมาได้แล้ว พี่ไม่พามาปล่อยทิ้งที่นี่หรอก
ลิศก็ไม่ได้คิดแบบนั้นซะหน่อย
<laughs>
เมื่อทั้งสองคนลงจากเรือแล้วสตายุก็จ่ายเงินค่าเรือรวมถึงนัดแนะให้มารับที่นี่ในวันพรุ่งนี้ด้วย เกาะนี้คือเกาะพิลาวักในภาษามันชูรัตมันแปลว่าเปล่งประกาย นี่เป็นเกาะส่วนตัวของกษัตริย์สรเทพที่มาซื้อไว้เมื่อนานมาแล้วสตายุเคยมาที่นี่บ่อยครั้ง การมาแต่ละครั้งทำให้สตายุมีความสุข ครั้งนี้ก็เช่นกัน ชลิตพยายามถามว่าที่นี่เป็นเกาะของใครทำไมมาได้สตายุก็ไม่ตอบแต่วิ่งหนีไปยังบ้านพักหลังใหญ่ที่อยู่บนเกาะ
รีบตามมาเร็ว ถ้าไม่มาระวังฉลามคาบไปกินนะมา
พี่ยุ
ว่าเสร็จก็วิ่งหนีไปพร้อมหัวเราะอย่างสนุกสนาน ชลิตเลยต้องวิ่งตามไป
พี่พี่ยุ พี่ยุรอด้วย
มามามา
พี่ยุ
เมื่อมาถึงบ้านพักชลิตก็ต้องประทับใจกับความสวย มันเป็นบ้านไม้สองชั้นที่มีพื้นที่เปิดโล่งเยอะมาก รับลมทะเลได้อย่างเต็มที่ การออกแบบเรียบง่ายแต่สวยงามและมีเอกลักษณ์ มันสะอาดสะอ้านเพราะสตายุได้แจ้งให้คนมาทำความสะอาดล่วงหน้าแล้ว แต่สำหรับชลิตเมื่อเห็นความสวยงามตรงหน้า ชลิตก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับสภาพบ้านของตัวเอง รวมถึงคิดอยากให้แม่ได้มาอยู่ที่นี่บ้าง
วันนี้วันเกิดลิศเพราะฉะนั้นห้ามทำอะไรที่มันเหนื่อย พักเยอะๆ หรืออยากออกไปเดินเล่นก็ได้นะครับ ที่นี่ไม่มีอันตรายอะไรเลย เดี๋ยววันนี้พี่จะคอยบริการลิศเอง
เอ้ย
สตายุเห็นท่าทีชลิตกำลังจะปฏิเสธ
อะ ห้ามปฏิเสธ
สตายุดักไว้ก่อน ชลิตก็เลยเม้มปากแน่น เมื่อสตายุบอกแบบนั้น ทีแรกชลิตตั้งใจที่จะไปเดินเตะน้ำทะเลเล่น แต่เขาเผลอนั่งที่โซฟาไปแป๊บเดียว ก็เผลอหลับด้วยความเหนื่อยล้า สรุปวันนี้ของชลิตล้วนเต็มไปด้วยเรื่องหลับสินะ เอ้ย ชลิตตื่นมาอีกทีก็เป็นช่วงบ่ายแก่แล้ว พอเห็นเวลาก็ตาโต
อืม พี่ยุ นี่มันจะเย็นแล้วอ่ะไม่เห็นปลุกลิศเลยอ่ะลิศยังไม่ได้ลองชิมเลยว่าน้ำทะเลมันเค็มจริงไหมอ่ะ
อะไรเนี่ย
พอว่าเสร็จก็วิ่งไปทะเล ท่ามกลางเสียงหัวเราะดังลั่นของสตายุ
เดี๋ยวนะ <laughs>
ชลิตเลือกเล่นน้ำทะเลตรงส่วนที่ใกล้กับตัวบ้าน เขาเล่นน้ำไปพลางมองสตายุ
อืมเค็มมาก
ที่กำลังง่วนอยู่ในครัวไปพลาง สตายุกำลังเตรียมอาหารสำหรับมื้อเย็น ซึ่งวัตถุดิบต่างๆก็มีคนซื้อเตรียมมาไว้ให้แล้วตามคำสั่งของเขา ดวงอาทิตย์เริ่มเคลื่อนไปใกล้ผิวน้ำแล้ว ย้อมผืนฟ้าเป็นสีแดงส้ม ชลิตยังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนาน ด้านสตายุก็ถือผ้าผืนหนึ่งมาปูตรงริมหาดเพื่อจะเตรียมสถานที่สำหรับมื้อเย็น
โอ้ย
ชลิตเห็นก็ขึ้นมาช่วย แต่สตายุบอกปฏิเสธพร้อมกับบอกให้ชลิตไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแทน กว่าชลิตจะอาบน้ำเสร็จ ดวงอาทิตย์ก็ลาลับขอบฟ้าไปเสียแล้ว แต่ตรงชายหาดกลับไม่ได้มืดเลยแม้แต่น้อย เพราะมันเต็มไปด้วยแสงไฟที่สตายุจัดเตรียมและจุดขึ้นมาอย่างสวยงาม ทางเดินจากบ้านไปยังชายหาดจุดเทียนห่างๆขนาบไว้ทั้งสองข้าง ส่วนตรงจุดที่สตายุเอาผ้าไปปูไว้เมื่อตอนหัวค่ำนั้นมีไฟเยอะกว่าที่อื่น
โอ้โห พี่ยุ
ด้านสตายุเองก็น่าแปลกใจไม่น้อย เพราะตอนนี้เขาเองก็อาบน้ำผลัดผ้าเรียบร้อย ชลิตอดประหลาดใจไม่ได้ว่าเขาทำทุกอย่างได้รวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ทั้งอาบน้ำ ทั้งจัดเตรียมสถานที่ แต่ด้วยบรรยากาศและหลายๆอย่างที่เป็นใจ ชลิตก็เลยไม่ได้เอ่ยถามออกมา สตายุยืนยิ้มแป้นอยู่ไม่ห่าง ราวกับเป็นบริกรที่คอยต้อนรับอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ชลิตคิดว่านี่น่าจะเป็นบริกรที่หล่อที่สุดในโลกเลยกระมัง สตายุยืนรออยู่นาน แต่ชลิตก็ไม่ยอมเดินเข้าไปสักที สตายุจึงต้องเดินเข้ามาหา เขายื่นมือมาทางชลิต คล้ายยื่นข้อเสนอให้จับ ซึ่งชลิตก็ยื่นมือไปจับเบาๆ เมื่อมือทั้งสองสัมผัสกัน มันก็ก่อเกิดบางความรู้สึกขึ้นมา แก้มชลิตร้อนขึ้นอย่างไม่อาจห้าม ก่อนที่เขาจะต้องเดินตามสตายุไปยังจุดที่นั่งกินข้าว บนเสื่อมีกับข้าวไทยเพียงไม่กี่อย่างคือ ต้มข่าไก่ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ผัดผักรวม และปลาหมึกย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มีของหวานเป็นบัวลอยไข่หวาน แต่สิ่งที่เหมือนจะไม่เข้ากับอาหารเลยก็คือเครื่องดื่ม มันคือไวน์ แต่ชลิตมองดูทั้งหมดนี้ด้วยความซาบซึ้ง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือสิ่งล้ำค่าที่สตายุใช้ใจทำมันออกมา
น่ากินใช่ไหมล่ะ ดูสิน้ำลายไหลไปถึงคางแล้วนะ
ไม่ใช่ซะหน่อย
ชลิตโวยวาย รู้ว่าน้ำลายไม่ได้ไหลจริง แต่ก็ยังยกมือขึ้นลูบคาง การกระทำนั้นเรียกเสียงหัวเราะสนั่นจากสตายุ
พี่ยุว่าอย่าแซวดิ
เอาก็เห็น
<laughs>
ไม่นานทั้งสองก็นั่งลงบนเสื่อ พร้อมกับมื้อค่ำสุดพิเศษ ดวงดาวบนฟ้างดงามก็จริง แสงไฟสว่างก็ใช่ แต่เหมือนดวงตาของใครบางคนจะกระจ่างกว่าสิ่งไหนๆ เมื่อมื้อค่ำเสร็จสิ้น ทั้งสองคนก็ช่วยกันยกเข้าไปเก็บในบ้าน แต่ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล สตายุพาชลิตมานอนดูดาวที่ชายหาดอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเสื่ออีกผืน และบรรยากาศก็มืดลง เพราะแสงไฟที่จุดไว้เริ่มมอดดับ สตายุรินไวน์ให้ชลิต อันที่จริงชลิตไม่เคยชิมไวน์มาก่อน แต่วันนี้มันมีความพิเศษ อย่างแรกคือเขาโตแล้ว ก็อายุครบ สิบแปด ปีแล้วนี่นา อีกอย่างคือวันนี้มีสตายุอยู่ข้างๆ ไม่ว่าสตายุจะป้อนอะไรให้ ชลิตก็พร้อมจะอ้าปากรับไว้ทั้งนั้น สตายุนอนลงบนเสื่อที่ปูบนทราย ชลิตเองก็นอนอยู่ข้างๆ ร่างกายของทั้งสองคนไม่ได้สัมผัสกัน แต่ความอบอุ่นกลับส่งถึงกันได้ สตายุตะแคงไปยังด้านที่ชลิตนอนอยู่ เมื่อดวงตาสบกัน เขาก็พูดขึ้นว่า
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ลิศ
ชลิตยิ้มรู้สึกอบอุ่นไปทั่วหัวใจ
ขอบคุณพี่ยุมากนะครับ
สตายุไม่ตอบอะไร แต่ยิ้มอย่างมีเสน่ห์ส่งให้ จากนั้นก็กลับไปนอนหงายมองท้องฟ้าเหมือนเดิม
อืม อืม สวยจังเลยเนาะ
จู่ๆสตายุก็เอ่ยบอก ดวงตาเหม่อมองไปยังท้องฟ้า ชลิตก็เลยคิดว่าสตายุหมายถึงท้องฟ้า
ใช่ครับ วันนี้ดวงดาวสวยจัง
พี่ไม่ได้หมายถึงดวงดาวหรอก
อ้าว
พี่หมายถึง ความรู้สึกตอนนี้ต่างหาก สวยงามจังเลยเนาะ
ดวงตาของสตายุยังเหม่อมองไปยังท้องฟ้า ชลิตมองแนวกรามด้านข้างของสตายุ เกิดความเงียบขึ้นครู่หนึ่ง และทันใดนั้น ชลิตก็คิดว่าเขาควรพูดบางอย่างออกมา เขาลุกขึ้นนั่ง มองไปทั้งท้องทะเลและระลอกคลื่น
พี่ยุ พี่ยุยังจำความรู้สึกวันที่บอกชอบลิศได้ไหมครับ
สตายุประหลาดใจ เขาลุกขึ้นมานั่งชันเข่าอยู่ข้างกัน
ทั้งจำได้ และยังรู้สึกเหมือนเดิมครับ
คำพูดของพี่ยุน่ะ ตั้งแต่ที่ลิศได้ฟัง มันก็ไหลวนอยู่ในตัวลิศตลอดเลยนะ ลิศคิดซ้ำๆเกี่ยวกับมัน แล้วก็ถามตัวเองว่าลิศรู้สึกยังไง ลิศไม่เคยเห็นผู้ชายกับผู้ชายรักกันเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดมาก่อนด้วยว่าจะชอบผู้ชาย แต่พอลิศมาคิดว่า หากผู้ชายที่ลิศชอบเป็นพี่ยุ ลิศก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ซะอย่างนั้น
ชลิตค่อยๆอธิบาย ริมฝีปากแย้มยิ้มน้อยๆ
มันเหมือนจะยังไม่ใช่ประโยคบอกความรู้สึกใช่ไหมครับ นั่นน่ะสิ ลิศก็คิดว่ามันคลุมเครืออยู่บ้าง แต่หากพี่ยุถามความชัดเจนจากลิศวันนี้ ลิศยังคลุมเครือกับมัน แต่ลิศคิดว่า ลิศสามารถบอกว่า ลิศเองก็ชอบพี่ยุนะครับ
แก้มของชลิตร้อนผ่าวขึ้นมา ส่วนสตายุนั้นเหมือนมีบางอย่างผลิบานอยู่ในใจ มันเป็นความรู้สึกที่เต็มตื้นเหลือเกิน
ลิศมานั่งคิดดูแล้ว หากวันข้างหน้ามีพี่ยุอยู่ข้างๆตลอดไปก็คงดี ครั้งหนึ่งลิศเคยคิดว่าในอนาคตอยากมีลูก แต่หากอยู่กับพี่ยุ ลิศก็คงไม่มีลูกใช่ไหมครับ แต่มันกลับไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นเลย ลิศแค่อยากมีพี่ยุ อยากเห็นพี่ยุมีความสุข อยากเป็นความสุขของพี่ยุ แล้วก็แก่เฒ่าไปด้วยกัน
ชลิตหันมามองสตายุที่อยู่ข้างๆ ซึ่งสตายุก็สบเข้ากับดวงตาของชลิตอย่างพอดิบพอดี
งั้นลิศบอกอีกครั้งนะครับ ลิศชอบพี่ยุนะครับ
สตายุทำได้เพียงดึงชลิตเข้ามากอด
ขอบคุณนะ
สตายุกระซิบ เขากอดชลิตอย่างเนิ่นนาน เมื่อดึงชลิตออก เขาก็ตัดสินใจที่จะบอกบางอย่าง
ในเมื่อเราสองคนมีความรู้สึกตรงกัน งั้นลิศเป็นแฟนกับพี่ไหม
แฟน
อืม
อ๋อ ก็คือสถานะที่เมื่อคนสองคนชอบหรือรักกัน ก็จะตกลงกันเป็นแฟนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ตกลง งั้นลิศเป็นแฟนพี่ยุนะครับ เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
สตายุดึงชลิตเข้ามากอดอีกครั้ง และรู้สึกมีความสุขที่สุดในโลก เขากระซิบข้างหูชลิต
วันนี้เป็นวันเกิดของฤทธิ์พี่อยากให้ฤทธิ์มีความสุขที่สุด กลับกลายเป็นว่าคนที่มีความสุขที่สุดในโลกคือพี่ซะอย่างนั้น
ชลิตที่แนบอยู่กับอกของสตายุก็เลยตอบอู้อี้ว่า
พูดอะไรอย่างนั้น ลิศเองก็มีความสุขที่สุดในโลกเหมือนกัน